นะวิธีการล้างจิตลูกถอยจากจิตอย่างเดียว ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง ถ้าไหม้มันยังทรงไหม้อยู่ลูกก็ถอยจากไหม้อีก ไหม้ไม่เอาไหม้อีกไหม้ถอยจากไหม้เองอีกแต่ให้เปิดกว้างไว้เหมือนเดิม มันจะได้ไม่บกพร่องเรื่องมหากรุณา นอกในพร้อมกัน ดับล้างพร้อมกันนอกในจบพร้อมกันนอกในว่างล้างพร้อมกัน เรียกว่ามหากรุณา อยู่ตรงที่ถอยจากไหม้ให้เต็มที่ดีๆมันจะหมดเหตุหมดเชื้อไม่นิดเดียวมันก็หมดตัวแช่ตัวทรงตัวดำรง ตัวรู้ตัวเห็นอะไรในโลก ตัวแช่รู้แช่เห็นเนี่ยมันจะหมดตัวแช่หมดตัวทรง แต่นั้นที่บอกว่าไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองนั่นแหละมันคือสิ่งที่หมดจดนั่นเอง ทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละคือสิ่งที่หมดจดนั่นเอง มันทรงมันก็เป็นภพเป็นภูมิอยู่รู้จะเป็นทรงอยู่มันก็เป็นภพเป็นภูมิอยู่ ทรงจิตทรงสภาวะทรงดูทรงรู้ทรงเห็นทรงอะไรก็ตามที ที่มันไม่ทิ้งตัวทิ้งเองมันไม่ไหม้ตัวไหม้เองในโลกมันจะเป็นภพเป็นภูมิอยู่ ภพภูมิสามสองชั้นภูมิ มันไปจากการทรงจิตทั้งนั้นเลยทรงต่างลักษณะทรงทรงต่างสภาวะ มันก็จัดสรรความเป็นภพเป็นภูมิให้หมดเลย ภูมิสูงภูมิชั้นกลางภูมิชั้นล่างภูมิชั้นกลางก็เยอะภูมิชั้นสูงก็เยอะ ภูมิชั้นสูงก็แยกย่อยไปอีกสูงแบบไหนบ้าง สามสิบเอ็ดสามสิบสองชั้นภูมิ ไปจากการทรงสภาวะจิตทั้งนั้นเลยลูก ต้องทิ้งตัวทิ้งเองแล้วมันจะล้างความเป็นภพเป็นภูมิ ภพภูมิทั้งหลายนี่คือที่ใช้กรรมเท่านั้น ภูมิไหนมันก็เป็นที่ใช้กรรมของการแช่การทรงเท่านั้นแหละ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับภพภูมิสิ่งที่มันนอกเหนือความเป็นภพเป็นภูมิ นะไม่ที่ไม่เกี่ยวกับไม่เอง ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง นะไม่เกี่ยวทิ้งตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับภพภูมิ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวการแช่การทรงทางสภาวะจิตทางสภาวะอารมณ์ ทิ้งตัวทิ้งเอง เนี่ยสิ่งที่ไม่เป็นภพเป็นภูมิ ไม่ก็ถอยจากไม่อีกรู้เรียกว่าไม่ไม่เอาไม่นั่นเอง ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเรื่อยๆสรุปตัวสรุปเองสรุปล้างสรุปเองสรุปตัวสรุปเองลูก สรุปล้างตัวสรุปเองเรื่อยๆหมดภพหมดภูมิ แล้วก็พร้อมกันไปพร้อมกันไปนอกในพร้อมกัน ทำไมพร้อมกันไปมันจะเหลือเชื้อแห่งการแช่การทรงในตัวเอง พร้อมกันไปก็ล้างพร้อมกันไป ไม่ใช่แค่ไม่ไม่เอาไม่ลูกไม่เอาตัวไม่เอาเอง ไม่ตัวไม่เอง ไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่ถอยจากไม่เองนั่นแหละทัวร์ละ แต่ไม่ไม่เอาไม่ละ นั่นแหละไม่ถอยจากไม่เองเลยลูกไม่ไม่เอาไม่เองเลย เปิดกว้างไปด้วยสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเปิดกว้างไปด้วยแล้วมันจะหมดจดไปเอง ถ้าพยายามจะสรุปให้ได้มันก็ยังเอาซ้อนตัวสรุปอยู่ลูกเปิดกว้างไปด้วยมันจะได้ไม่ใช่การสรุปเอา แต่พยายามจะสรุปเนี่ยมันยังเอาซ้อนตัวสรุปอยู่ลูกต้องเปิดกว้างไปด้วยมันจะได้ไม่ใช่การสรุปเอาการสรุปโปรดเป็นการสรุปให้เป็นการสรุปโปรด ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองไม่ถอยจากไม่เอง ไม่ไม่เอาไม่เองเปิดกว้างพร้อมกันไปให้เต็มที่ ถอยจากไม่อีกอย่าแค่ไม่ลูก ถอยจากไม่อีกไม่ไม่เอาไม่อ่ะเปิดกว้างไว้เรื่อยๆ